Those spooks.
ในคืนหนึ่งของปี 2536 เมื่อไฟไหม้โรงงานแห่งหนึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย บุหงาหนึ่งในพนักงานสาวผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ รอคอยใครสักคนที่จะช่วยให้เธอได้ไปสู่สุคติ บางคืนเธอจะเดินวนอยู่ในโรงงาน ราวกับกำลังค้นหาบางสิ่งบางอย่าง คนที่เคยเข้าไปใกล้บริเวณโรงงาน หลายคนเล่าว่า เห็นเธอยืนมองราวกับกำลังเรียกหาใครบางคน และหลังจากคืนนั้น บางคนที่เดินผ่านแถวบริเวณโรงงาน มักพบเห็นเงาของผู้หญิงในชุดยูนิฟอร์มเก่าๆ ตรงปลายทางเดินก่อนเลือนหายไป บางครั้งมีเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วโรงงาน เสียงขอความช่วยเหลือที่ไม่มีใครอยากได้ยิน แต่บางคนกลับบอกว่าคืนวันที่เกิดเหตุ เธออาจไม่อยู่ในโรงงานด้วยซ้ำ แล้วเสียงที่ทุกคนได้ยิน เป็นเสียงวิญญาณของบุหงา หรือเสียงของใคร ที่ยังไม่เคยออกมาจากซากแห่งนี้เลยกันแน่ ไม่รักกันแล้วเหรอราเชน นี่คือเสียงที่ตามหลอกหลอนนายราเชนชายคนสุดท้ายที่อยู่กับบุหงาก่อนเหตุไฟไหม้
Those spooks.